ก็สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับขาวสาวลาวเนาะทุกคน มื้อนี้ขาวสาวลาวก็สิมากิน นี่ แจ่วมะม่วงทุกคน เห็นบ่ แจ่วมะม่วงเนาะ รีวิว ก่อนเฮาสิกินเนาะทุกคน ก็ให้ทุกคนเนาะ กดติดตามเนาะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องขาวสาวลาวเด้อทุกคนเด้อ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เพื่อมีกำลังใจเนาะ เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคน ก็มากินกันเลยเนาะ หลาย ส้มแล้ว มะม่วงทุกคน เดี๋ยวทุกคนสิว่าคือบ่เห็นหมากม่วงเนาะ <laughs> หมากม่วงป่งลงลุ่มทุกคน บ่มีโตเนาะ ก็เลยวางลุ่มๆ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะทุกคน วันอาทิตย์เนาะ เฮาก็เลยมีเวลาได้ออกมานั่งอยู่บนวิวงามๆ เนาะ บ่ปลาเนาะ วิวก็บ่งามปานใดเนาะทุกคน บ่เผ็ดปานใดอะ แจ่วเฮาคนเองเนาะ คนมาแต่บ้าน ปวดแข้วทุกคน <coughs> ยำจานแน่เนาะ ปวดแข้ว แซ่บเนาะ มะม่วงมันกรอบดี เบิ่งสีมันอาจสิคือมะม่วงมัน แต่มันบ่มันเนาะ มันเปรี้ยวทุกคน ก็สิขอไปส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ ถ้าไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอฝากกดติดตามแหน่เด้อทุกคนเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องขาวสาวลาวเนาะ เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคน บ๊ายบาย